อ้าว มากันแค่สองคนเหรอ
สุ ดีใจจริงๆที่สุมาได้อะ
เดี๋ยวก็คงมากันอะ
แล้ววันนี้นัดทานข้าวกันเนื่องในโอกาสอะไรล่ะจ๊ะ
มีแน่นอนอยู่แล้ว
เรื่องอะไรเหรอ วันนี้ฉันอยู่นานไม่ได้นะต้องรีบกลับ
สุ ทำไมต้องรีบกลับด้วยนานๆทีถึงจะมาเจอเพื่อนมาแล้วยังรีบกลับอีก
ก็แม่ใช้ให้ไปสั่งของแล้วก็ต้องเอาแบบรีบกลับไปให้แม่ดู ไหน มีข่าวดีอะไรเหรอ
ก็ลีน่าสิ เดี๋ยวว่าจะมีหนุ่มมาขอแต่งงานแล้วนะ
ดีใจด้วยนะลีน่า แล้วเขาขอแต่งงานยัง
ยังเลยแต่วันนี้แหละเขาต้องมาขอฉันแต่งงานแน่ๆฉันเลยชวนเพื่อนๆเนี่ย มาเป็นพยาน
จะดีเหรอ ขอแต่งงานมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนนะ
โอ๊ยมันไม่ได้โรแมนต์ขนาดนั้น อีกอย่างกว่าลีน่าจะหลอกล่อเขาให้มาแต่งงานด้วยอ่ะมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะสุ ให้เพื่อนรับรู้อ่ะดีแล้ว
เราขอดื่มให้กับความสำเร็จของลีน่าในวันนี้
Thank you มากๆเลยจ้ะ
ลีน่าเล่าให้แมรี่ฟังในวันที่นายนนท์นั้นติดกับเธอสิ
เธอรู้ดีเธอก็เล่าเองสิ
นี่พวกเราวันนั้นน่ะฉันกับลีน่าเราไปหาเหยื่อที่สโมสรกัน
นี่พวกเธอเข้าไปได้ไงเนี่ยฮะ
ฉันเองอ่ะก็หลอกพวกมันจนพวกมันคงงงๆกันอ่ะ
ก็แหมพวกเราออกจะแต่งตัวดีขนาดนี้ใครจะกล้า
อย่าเพิ่งขัดจังหวะสิ นี่พอลีน่านะเห็นในนนท์นั่นปั๊บนะรีบกันท่าเลยว่าฉันอะจองคนนี้
โอ้โห สเปคยูละสิ
ดูโง่หน่อยๆอะ <laughs> เออลีน่าฉันว่านะถ้าเธอมีลูกใช่ไหมต้องตั้งชื่อลูกว่าเทนนิสนะเพราะไอ้ลูกเทนนิสอะมันดันรู้งานอะกลิ้งไปหาเป้าหมายถูกเพงเลย
นี่ มันอยู่ที่ฝีมือคนทำหรอกโว้ย
ลีน่าเธอนี่เก่งจริงเลยนะแนบเนียนมาก
ใช่ นี่อยากเก็บลูกเทนนิสให้ดีนะเอามาใช้หนี้ซะเลย
อย่าพูดอย่างนั้นสิซอนย่า
โถสุผู้แสนดีเรื่องหนี้สินแม่ฉันเนี่ยใครเขาก็รู้ทั้งนั้น
ใช่ ไม่งั้นน่ะจะช่วยลีน่าคิดแผนช่วยจับในนนท์นั่นทำไม เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าพวกผู้ชายนะมันชอบให้เอาใจ เอาใจนิดเอาใจหน่อยอ่ะก็ได้ดีเองอ่ะ
สวยอย่างฉันน่ะ แต่งงานเมื่อไหร่นะต้องกระดิกนิ้วอย่างเดียว
ชนแก้วจ้า
หากรักที่เราเคยมีเทียบเคียงกับสีแดง เพียงคล้ายหวานสีกุหลาบคุณเคยว่าหอม จุมพิษคราฉันดมดอก กลิ่นหอมเคยคลอเคล้า โอบสุขล้ำหวานลึกบำเรอไม่เคยสร้างร้างไกล หากแต่รอยบำเรอเธอลืมเลือนไกลห่างหัวใจ ดังดอกไม้ซึ่งไร้คุณค่าไม่มีกลิ่นหอม หวานซึ้งแค่เพียงจอมปลอม หลอกลอนให้ใจเต้นสั่น แปรผันรักร้าวหรือไทยจนกลายเป็นสีเทา
เอ๊ะ ทำไมป่านนี้คุณนนท์ของเธอยังไม่มาอีกล่ะลีน่า
อืม แน่ใจนะว่าบอกเขาว่าวันนี้อ่ะ
แน่สิ เชื่อเถอะเดี๋ยวก็มา
แหมลีน่าเธอพูดอย่างมั่นใจเลยนะแปลว่าในเนี่ยโดนเธอจับจนอยู่หมัดแล้วสิ
อยู่ในกำมือฉันแล้ว
มาช้าแบบเนี้ยแย่หน่อยนะ ลีน่าต้องให้เขาอะพาพวกเราไปทานอาหารกันที่ hotel นะ
ได้เลย ถ้าเขามานะ ฉันจะแกล้งงอนซะให้เข็ด
งอนอย่างเดียวอะไม่พอหรอก เธอนะจะต้องให้เขาซื้อของขวัญปลอบใจให้เธอด้วย
ฉันก็คิดไว้เหมือนกัน
บอกแล้วว่าเพื่อนเราอะไม่จืดหรอก
ลีน่า คุณนนท์ของเธอเขามีรูปร่างยังไงเหรอ
ทำไมเหรอ
ฉันเห็นเหมือนผู้ชายคนนึงเดินออกไปจากร้านอ่ะ
เมื่อไหร่
ก็ สักพักแล้วนะ ทีแรกฉันก็ไม่ได้คิดอะไรแต่เห็นเหมือนเขายืนแอบอยู่แล้วก็ก้มดูแหวน เสร็จแล้วก็เดินออกไปเลย คงไม่ใช่คุณนนท์ของลีน่ามั้ง
ถ้าใช่ล่ะ มายืนแอบ เอาแหวนออกมาดู แล้วก็รีบเดินออกไป ถ้าใช่ก็แสดงว่าเขามาแอบฟังพวกเราอะสิ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ซวยแล้วสิ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้ คุณนนท์อาจจะมีงาน หรือไม่ก็มีธุระสำคัญน่ะ จริงไหมสุ
คุณนนท์เขาคงมีธุระอย่างที่เธอว่านั่นแหละ
เธอไปหาเขาสิ
ฉันไม่รู้จักบ้านเขาหรอก
แล้วเธอจะติดต่อเขาได้ไงอ่ะ
เขาจะเป็นฝ่ายมาคอยที่หน้าปากซอยทุกวัน ตั้งแต่เรารู้จักกัน เราก็เจอกันแทบทุกวัน สุ ฉันรู้สึกว่าผู้ชายที่เธอเห็นน่ะ คือคุณนนท์แน่ๆ
ใจเย็นๆนะลีน่า เขากับเธอชอบกันมากขนาดนี้เขาคงไม่หายไปเฉยๆหรอก ถ้าผู้ชายคนนั้นคือคุณนนท์ของเธอจริงๆ เขาจะต้องกลับมาหาเธออีกแน่ๆ
ใช่ อย่างที่สุพูด เธออย่าเพิ่งโวยวายไปเลย เธอคิดหาทางไว้ดีกว่า ว่าเธอจะทำยังไง ถ้าเธอเจอคุณนนท์อีก เพื่อที่จะให้เขากลับมารักเธอเหมือนเดิม
ถ้าคุณนนท์กลับมาหาฉันอีก ฉันจะทำทุกวิถีทาง ไม่ให้เขาจากฉันไปอีก
เฮ้ยลีน่า อย่าบอกนะ ว่ายูรักนายอานนท์นั่นจริงๆอะ